กาแฟแก้วนั้นเป็นจุดเริ่มต้นทั้งหมด เธอทำกาแฟหกกลางถนนที่คนพลุกพล่าน ตกใจรีบก้มลงจะเช็ด และเขาก็ก้มลงมาพร้อมกันพร้อมกระดาษทิชชู่ในมือ นี่ครับให้ผมช่วยนะ เขาพูดพร้อมรอยยิ้ม สายตาของทั้งคู่สบกัน หัวใจเธอเหมือนหยุดเต้นไปเสี้ยววินาที เขายิ้มกว้างขึ้นกว่าเดิม พวกเขาหัวเราะกับเหตุการณ์วุ่นๆตรงหน้า แต่ในความวุ่นวายนั้นเหมือนมีบางอย่างเชื่อมกัน ความรู้สึกบางอย่างก่อเกิดขึ้น ไปดื่มกาแฟไหม เขาชี้ไปยังคาเฟ่ใกล้ๆ เธอพยักหน้า จากคนแปลกหน้าสองคน กาแฟที่หกเพียงแก้วเดียวกลายเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ ภายในคาเฟ่ พวกเขาแบ่งปันเรื่องราวเสียงหัวเราะความฝัน ไม่รู้ทำไม แต่นาทีเหล่านั้นเหมือนยืดออกเป็นชั่วโมง และเมื่อทั้งคู่เดินออกมาฝนก็หยุดตกแล้ว แต่ความผูกพันที่เพิ่งเริ่มต้นยังคงอยู่